สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับผม คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการปรับดิ่งเสานะครับว่าเสาที่มีขนาดใหญ่แล้วก็สูงนะครับ เราใช้อุปกรณ์อะไรนะครับที่ช่วยในการปรับดิ่งเสา เพื่อที่ไม่ให้เสาล้มดิ่งนะครับคลิปนี้ก็เป็นเสาที่มีความยาวถึงสี่เมตรห้าสิบเลยทีเดียวนะครับ เป็นบ้านที่ลาดพร้าวนะครับ หลังนี้ที่ไม้แบบเสาที่ใช้ครับก็จะเป็นไม้อัดดำนะครับ เป็นไม้อัดดำที่เอามาตัดประกอบให้ได้ตามขนาดเสา ตามแบบโครงสร้างที่ระบุไว้นะครับ ลักษณะการขึ้นโครงเนี่ยเราก็ใช้ไม้หน้าสามยาวนะครับ ตีหัวกลางท้ายนะครับสามตัว ลักษณะการค้ำนะครับ ก็ค้ำคล้ายๆกันกับเสาที่มีขนาดสั้นทั่วไปนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็จะค้ำเยอะหน่อยเพราะเสานั้นมีขนาดยาวนะครับ ก็ค้ำบนแล้วก็ค้ำช่วงกลางอีกทีนึงนะครับ ส่วนตัวเจรัดรอบเสานะครับ ตัวนี้เราก็ใช้เป็นเหล็กสตัดซีนะครับ เป็นสปริงคลิปนะครับ เดี๋ยวนี้ก็นิยมใช้กันมากนะครับ พวกอุปกรณ์สปริงคลิปนะครับ ก็ใช้ดีครับ แบบไม่แตกนะครับ นี่ครับคือตัวเอกของเราก็คือตัวอุปกรณ์ปรับดิ่งเสานะครับ ก็คือตัวตัวเร่งเกลียวนะครับ ที่ใช้ปรับดิ่งนะครับ ตัวนี้ปรับง่ายเลยนะครับ ท่านเพื่อนๆก็ไม่ต้องไปโยกเสาเหมือนแต่ก่อนนะครับ นี่ก็ใช้ตัวเร่งเกลียวเนี่ยหมุนเอาเลยนะครับ ปรับทีละมิลก็ยังได้ครับ เมื่อเทเสร็จเราก็เช็คดิ่งอีกรอบนึงแล้วก็ปรับได้ครับ วิธีนี้ก็ง่ายครับ แล้วก็ได้ดิ่งค่อนข้างจะแม่นยำเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะครับผม ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ